ครับเราอยู่กับช่องพุทธเกษตรหอมดิน Channel นะครับจะพาท่านมาดูบรรยากาศ หน้าสวนดูหลังจากที่เราไม่ได้ถ่ายคลิปหน้าสวนนานแล้ว จะพาท่านไปดูว่าหน้าสวนพุทธเกษตรหอมดินเนี่ย เป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่ปลูกต้นไม้ไว้เมื่อหลายปีก่อนมาดูว่าต้นไม่ว่าจะเป็นต้นยางนา แล้วก็ร่องน้ำในสวนเนาะ โดยเฉพาะมีร่มไผ่เย็นสบาย แล้วข้างสวนของเราก็มีการปลูกไม้เป็นการอนุรักษ์ และพัฒนาควบคู่กันไปสร้างโลกสีเขียวสร้างความร่มเงา ให้กับโลกใบนี้เป็นการปลูกไม้เพื่อรักษาธรรมชาติ แล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมรักษาธรรมชาติ รักษาออกซิเจน ให้มีออกซิเจนแล้วเรามีอากาศบริสุทธิ์นะครับ แล้วก็ลดภาวะเรือนกระจกด้วย ตามที่เรามีคำกรติดไว้ หลายอย่างเรายึดหลักในการปลูกต้นไม้ เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ไม้มะค่าโมง แล้วก็ต้นยางนาที่เราปลูกเอาไว้ แล้วก็ต้นขี้เหล็กรองลงไป จากนั้นก็เป็นมะฮอกกานี ซึ่งเป็นไม้ดั้งเดิมของประเทศออสเตรเลีย และหน้าก็มีการปลูกยูคาเป็น พืชต้นไม้เศรษฐกิจปี 2 ปีก็มีการตัดนี่แหละครับ ก็ถือว่า ธรรมชาติในช่วงนี้เราจึงได้เก็บมาฝากช่วงหน้าสวน พุทธเกษตร หอมดินเป็นอย่างไรบ้างต้นไม้ร่มรื่นไหมโดยเฉพาะมะฮอกกานีของเราโตไวมาก ซึ่งเป็น ไม้ที่น่าปลูก เพราะว่ามะฮอกกานีเป็นไม้ที่สามารถไปทำเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็ไปทำเครื่องดนตรี แล้วก็เอาไปทำ ถ้าเป็นต่างประเทศเขาทำเป็น อะไรไปที่หมัก ถ้าต้นใหญ่ๆเอาไป ทำเป็นอ่างทำเป็น หมัก ทำไวน์พวกนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่มีคุณค่ามหาศาลในการนำมาใช้ประโยชน์นะครับมะฮอกกานีเป็นไม้ที่โตไวเป็นไม้ต่างประเทศ แล้วก็เป็นไม้ที่ นำประโยชน์ ในเชิงเศรษฐกิจมาได้เป็นอย่างดี แล้วก็ให้ความร่มเงา กับผู้อยู่อาศัยและผู้สัญจรผ่านมาได้พักได้ยืนได้ ร่มเย็นก่อนที่จะมีแรงในการเดินทางต่อไปเนาะก็ถือว่าร่มไม้นอกจากจะสร้างความร่มเย็นให้กับเพื่อนมนุษย์แล้วก็สิ่งมีชีวิตนก กาก็ได้บินอาศัยก็ถือว่า ได้สิ่งมีชีวิตต่างก็ได้อาศัยก็ถือเป็นประโยชน์มากมาย โลกใบนี้ถ้ามีการพัฒนา ในเชิง วัตถุอย่างเดียวโดยการ ไม่ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมไม่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับ ต้นไม้ ความเป็นภาวะเรือนกระจกหรือว่าลดโลกร้อนของเราก็จะหนักหนาสาหัสมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าในเมืองอุตสาหกรรม ของเรามีการพัฒนาในเชิงโครงสร้างเยอะก็จริงแต่ก็ว่านำปัญหาหรือว่าผลกระทบเอฟเฟกต์มาสู่ โลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นธารน้ำแข็งละลายน้ำท่วม ฝนตกน้ำท่วมแบบเราไม่เคยเห็นมาก่อนเราก็จะได้เห็นมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเกิดจากการทำลายป่าไม้หรือว่าการทำลายระบบนิเวศนะครับนี่เราจึงมาเล่าสู่กันฟังว่าการปลูกต้นไม้นอกจากจะมีความสำคัญในเชิง เศรษฐกิจในเชิงสังคมเชิงธรรมชาติแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือเรารักษาโลกของเราให้อยู่ และมั่นคงต่อไปแล้วผู้อยู่อาศัยก็มีอากาศบริสุทธิ์ด้วยเนาะ โดยเฉพาะร่มเย็นใน ต้นไม้ที่ให้ความร่มเย็นมีพระคุณเป็นหลังคาโลก ที่ทำให้เราได้รับประโยชน์นะครับนี่แหละเป็น เรื่องราวที่เอามาเล่าสู่กันฟังโดยมะฮอกกานีของเราก็โต หลังจากช่วงน้ำท่วมก็ได้โค่นลงได้ ถอนรากถอนโคนลงไปเนาะ เกิดจากระบบรากไม่ดิน ก็สามารถกลับมายืนต้นได้แล้วอันนี้ก็เป็น ดอกลำดวนต้นลำดวนเนาะต่อไปก็จะให้ ดอกลำดวนได้เป็นอย่างดีเนาะ นี่แหละครับก็พาทุกท่านชมธรรมชาติใน ช่วง เช้าๆนี้กับธรรมชาติหน้าสวนแล้วก็ธรรมชาติ ทางเข้าไป ในสวนเลยนะครับไปเข้าไปในสวนเลยว่า เข้าไปในสวนว่าในสวนของเรามีอะไรบ้างเนาะพาไปชมกันเลยนะครับ ครับหลังจากที่เราเข้ามาในสวนแล้วเนาะ เราก็จะเห็นถ้าด้านซ้ายมือก็จะเป็น สวนกล้วยที่เรากล้วยเอาไว้หลากหลายสายพันธุ์นานาชนิด เป็น แหล่งที่ให้เราศึกษาเรื่องกล้วยเป็นอย่างดีเพราะกล้วยเองก็อยู่ในสังคมไทย ทั้งกล้วยแบบสมัยใหม่แล้วก็กล้วยแบบ รุ่นโบราณที่เรายังอนุรักษาพันธุ์เอาไว้โดยเฉพาะกล้วยตีนเก่าเต่านะครับเป็นกล้วยดั้งเดิมในท้อง พื้นที่ที่เราเกิดมาเราก็เห็นเลยว่ามีการปลูกกล้วยตีนเต่า แล้วกล้วยน้ำว้าที่ปลูกกันทั่วประเทศนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีกล้วยทับทิมหรือกล้วยนาค กล้วยเล็บมือนางกล้วยไข่พัตบองกล้วยหอม กล้วย หักมุกประมาณนี้นะครับ เลย เก็บมาฝากในช่วงเช้าๆนะครับกับภายในสวนของเราในโซนนี้นอกจากเราจะปลูกไม้ที่อยู่หน้าสวนเป็นไม้เนื้อแข็งหรือว่าเป็นไม้สร้างความร่มเงาเพื่อจะรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็เป็นพืชไม้ ผล ระยะสั้นระยะยาวนอกจากนี้ก็มีพริกมีมะละกอ ให้เราได้ เห็นได้เราได้เรียนรู้ด้วยนะครับนี่แหละครับก็ถือว่าธรรมชาติที่เราสร้างขึ้นเพื่อจะรักโลก เป็นพื้นที่สีเขียวที่เราพยายามที่จะสร้างโลกใบนี้ให้เกิดความ ร่มเย็นแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมให้มีอากาศที่ดีมีออกซิเจนที่ดี เมื่อมีออกซิเจนที่ดี การสูดหายใจเราก็มีภูมิคุ้มกัน ในการรักษา ของร่างกายได้เป็นอย่างดีนี่นะครับอีกมุมหนึ่งอีกด้านหนึ่งนะครับ เลยเก็บมาฝากในช่วง เช้าๆนี้นะครับให้ชมไปด้วยกันสวนเกษตรหลังจากที่เราดูหน้าสวนแล้วก็ มีอุโมงค์ต้นกล้วยสวยงามที่เราปลูกใหม่ฟื้นฟูจากน้ำท่วม การออกหวีออกเครือก็ยังช้าอยู่กล้วยอยู่ประมาณช่วง6เดือนถึง 8-9 เดือนที่มีการปลูกแล้วลงเรือจากน้ำท่วมเนาะ นี่แหละครับเลยเก็บ มาฝาก ให้ทุกท่านได้เห็น ได้ชมไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับ สวนพุทธเกษตรของเราที่มีการปลูกกล้วยที่หลากหลายแล้วก็มะละกอลูก ทยอยออกลูกเนาะ นี่แหละครับ นี่ครับถ้าเราเดินเข้ามาภายในสวนถ้าด้านขวาเมื่อกี้เราดูด้านซ้ายมือแล้วเราต้องอาจจะเข้าไปที่ สวนกล้วยอันนี้จะอยู่ด้านขวาจะมีการปลูก พุทธซ้อนเอาไว้พุทธไม่ใช่พุทธซ้อนพุทธดอกเล็กนะครับ แล้วก็มีต้นปีบทองดอกใหญ่ด้วยนะครับ ปีบทองปีบเงินปีบเงินปีบทองด้วยจะมีสองลักษณะเนาะ ก็ถือว่าปีบก็โตไวมากนะครับต่อไปดอกก็จะสวยดอกพุธเรียงรายแล้วดอกลำดวนที่อยู่ด้านหน้านี่เนาะเข้ามาอีกเดินเรื่อยมาเรื่อยๆเราก็จะเจอมะนาวลูกสวยๆลูกโตๆนะครับดกด้วยนะครับปีนี้ คงจะได้ฝนตกช่วงนี้ตกบ่อยแล้วก็ มีการให้ ปุ๋ยที่ดีนะครับนี่แหละครับเราก็เลย พาทุกท่านชมไปด้วยกันในช่วงเช้าๆนี้นะครับให้มารู้จักสวนพระเกษตรของดีของเราที่การปลูกตรงนี้ก็เป็น ต้นมะม่วงที่ แก้วขมิ้นนะครับที่มีการ เป็นอุโมงค์อยู่ถ้าเขาเป็นมีลูกเขาจะย้อยลงมาสวยงามมากครับสวยงามมาก แล้วก็หญ้าเนเปียที่เราปลูกเอาพันธุ์เอาไว้กลัวน้ำท่วมก็จะเอามาปลูกรักษาเพื่อจะรักษาไว้อันนี้ก็เป็นมะนาวไข่ซึ่งมะนาวที่หายากแล้วก็ตำส้มตำอร่อยเลยนะครับ ตำส้มตำอร่อยด้วยนะครับมะนาวไข่ลูกกลมๆนะครับลูกกลมๆเล็กๆไม่ใหญ่เหมือนมะนาวแป้นพิจิตรหรือว่ามะนาวแป้น พันธุ์อื่นๆนะครับแป้นพิจิตรพวกกับนี่ก็เป็น ข้างหน้าก็เป็นแทงน้ำมะละกอแล้วก็ผัก นานาพันธุ์นะผักสวนครัวที่เราปลูกเอาไว้แล้วก็ ทุเรียนก็ พยายามฟื้นฟูอยู่ เพราะว่ามันเป็นต้นไม้ต่างถิ่นแล้วก็พยายามฟื้นฟูให้เขาเจริญเติบโตเนาะ นี่ครับสำหรับด้านหน้าของสวนพระเกษตรหอมดินเมื่อเราเข้ามาแล้ว เนี่ยก็ด้านนี้ก็จะ ถ้าเราเดินไปขวาอีกหน่อยทางด้านนี้ก็จะเป็นมะนาวกับไผ่เนาะ มะนาวกับไผ่ถ้าเข้ามา มะนาวกับไผ่ให้ท่านดูภาพรวมนะครับนี่คือที่ที่เราปรับที่ไปเมื่อวานเนี่ย ที่เราปรับพื้นที่ไปเมื่อวาน เราปรับพื้นที่ไปเมื่อวานนี้แหละครับ นี่แหละครับ ก็มีต้นยางใหญ่ที่เรารักษาไว้ ให้ลูกหลานได้เห็นได้เรียนรู้ได้ รู้ว่าต้นยางเมื่อในเก่าลูกษาที่ดี นอกจากเป็น ต้นไม้ที่สวยงามแล้วก็ยังเป็นต้นไม้ที่บ่งบอกถึงความสมบูรณ์ของธรรมชาติด้วยเนาะ นี่แหละครับสำหรับการ ให้ท่านมาเลาะดูสวน พุทธเกษตรหอมดินในช่วงเช้าๆกับบรรยากาศให้ท่านดู ว่าเป็นยังไงบ้างมะนาวของเรานี่ปลูกเป็น10 ปีแล้วก็น่าจะ มีคือเรียกว่าเขาแก่ ก็เรียกว่ามะนาวแก่เนาะ แก่ลงมากแล้วก็เลย ให้ทุกท่านได้เห็น ไปด้วยกันว่ามะนาว มีการตกแต่งหลายรอบแล้วเขาก็ฟื้นฟูตัวเขาอยู่ นี่แหละครับ ท่านชมไปด้วยกันครับ ถ้าเราตรงเข้ามาเมื่อกี้เราขวานี่เรามาทางตรงไปเลยเราก็จะ เป็นดงมะพร้าวละ เป็นดงมะพร้าว ถ้าเราเลี้ยวซ้าย ถ้าเราเลี้ยวซ้ายก็ จะเป็นต้นยางใหญ่ที่คุณพ่อดอน ได้ปลูกเอาไว้เมื่อ20 กว่าปีที่แล้วเนาะ ก็ต้นใหญ่พันมาจากจังหวัดทางร้อยเอ็ดนะเนาะ ต้นยางให้ร่มใหญ่เป็นพวกตัวนี้พวกนก เอี้ยงนกกานกอะไรต่างๆมาทำรังแล้วก็มาได้อาศัยในช่วงนี้ด้วยมาหากินเหยื่อมาได้ รักษาชีวิตดูแลชีวิตตัวเองที่นี่ด้วยเนาะก็เลย เก็บมาฝากท่านเห็นบรรยากาศในช่วงนี้เช้าๆเนี่ยกับบรรยากาศ สวนพุทธเกษตรหอมดินในยามเช้าในส่วน ที่หันไปด้านนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามให้เราเดินชมเชื่อมโยง กันไปนะครับนี่แหละครับสำหรับ บรรยากาศในช่วงเช้านี้ให้ท่านมาดู พาท่านชมสวนพุทธเกษตรหอมดินให้กำลังใจสำหรับชาวที่ ทำเกษตรเนี่ยแหละครับ ให้พี่น้อง ทำเกษตร ได้ เห็นได้สัมผัสกับบรรยากาศเนี่ยแหละครับ พาเลาะไปเลยครับพาเลาะท่านไปดูเรื่อยๆว่า เป็นอย่างไรบ้างในสวนนี้อยู่ในด้านนี้เนาะ นี่ครับ นี่ก็ช่วงข้างซ้ายข้างขวาก็ช่วงนี้เราดูทำนาก็เขียวขจีหน่อย เขียวขจี เขียวขจีเราก็ให้ดู บรรยากาศที่โดยเฉพาะมะพร้าว น้ำหอมโดยเฉพาะ มะพร้าว ที่เรามีการ ปลูกเอาไว้นานแล้วล่ะ เขาก็ให้ลูกให้ผล ดกเรื่อยๆก็มีการเก็บ ไปเรื่อยๆอยู่นะครับ นี่แหละครับบรรยากาศ เช้าๆบรรยากาศต้นส้มโอ ก็โตไปอยู่แต่ก็อันนี้ต้น ละมุดเองก็ออกลูกเยอะอยู่ อาจจะอยู่ใกล้มือหน่อยเพราะว่าน้ำลดไม่ค่อยถึงเนาะก็เลย ทำให้ ต้นสมบูรณ์บ้างไม่สมบูรณ์บ้างเนาะ แล้วก็มะม่วงเขียวเสวย มะม่วงเขียวเสวยเนาะ แล้วครับพาท่านมา เลาะนะครับมาเลาะ กับบรรยากาศในช่วงเช้าๆของสวน พุทธเกษตรหอมดินนี่แหละครับ พุทธเกษตรหอมดินไปด้วยกันนี่แหละครับ ไปด้วยกัน นี่แหละครับ ยามเช้าๆ อากาศดีมากนะครับช่วงนี้แต่ว่า ก็ถ้าให้ดีกว่านี้ถ้ากินยา หวานฆ่าหญ้าถ้าหายไปหมดกว่านี้ก็น่าจะดีกว่านี้นะครับนี่แหละก็ เก็บมาฝากทุกท่านให้ชม บรรยากาศในช่วงเช้าได้ดูด้วยกันนี่แหละครับ เก็บมาฝากให้ท่านได้สัมผัสได้เห็น มะพร้าวเองก็ ดกอยู่ครับดกอันนี้เป็นมะพร้าวกะทินะฮะมะพร้าวที่ทำแกง ก็ปล่อยให้เขาอยู่ เป็นธรรมชาติไปเนาะ ให้เป็นธรรมชาติไป นะครับ ชมเสียงนกทำเสียงธรรมชาติ ไปด้วยกันเนาะ นี่แหละครับ แล้วขนุนก็ทยอยออกอยู่ช่วงนี้ เขาคงจะ เยอะอยู่เลยทำให้ ออกลูกไปหลายช่วงที่ผ่านมาก็เลยทำให้ชะลอหน่อย นี่แหละครับ มะพร้าว ขนุน แล้วทางโน้นก็เป็นดงสวนมะม่วงนะครับสวนมะม่วง แต่เราเดินตรงไป แต่เราก็จะให้ดูผิวเผินไปก่อน แต่ว่าก็คงหลายท่านที่ติดตามดูคลิปมาตลอดคงได้เห็นแล้วล่ะสวนพุทธเกษตรของเรามีอะไรบ้าง อันนี้ ก็มะพร้าวที่เราเพาะไว้เนาะ เพาะพันธุ์เอาไว้นี่ก็เป็นว่านสาหลง ว่านสาหลง เราก็ให้ท่านดู ธรรมชาติไปด้วยกันในช่วงนี้นะครับในช่วงนี้ ที่เรามีการปรับปรุงปลูกเพื่อปรับพื้นที่ปลูกต้นไม้ อะไรที่พอเสริมได้ก็จะเสริม โอ้นู่นก็จะเป็นส้มนะครับส้ม เป็นส้มต้นส้ม แวะไปดู เขาเรียกว่าสวนน้อยหลายคนเรียกกันสวนน้อยสวนน้อย นี่ก็ต้นทุเรียนที่เราได้ ปลูกไปเมื่อเดือนพฤศจิกา ตอนนี้ก็ปลูกได้ประมาณปีหนึ่งแล้วแต่ไม่รู้ว่าการเจริญเติบโตของเขาอาจจะช้าหน่อย เนื่องจาก ถูกแมลงกินใบตลอดแล้วแทงรอแทงยอดตลอดกว่าเขาจะโตเนาะ ครับสำหรับคลิปพาท่านชมความงดงามธรรมชาติของสวนพุทธเกษตรหอมดิน Channel ของสวนพุทธเกษตรหอมดินนะครับขออภัย ก็น่าจะพอสมควรแก่เวลานะครับพาทุกท่านชมหลังจากฝนตกแล้วก็ธรรมชาติที่เดินเข้ามาในสวนเนาะ มีอะไรบ้างก็พอสมควรแก่เวลาแล้วหากมีอะไรผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ นี่ก็ ขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับพาทุกท่านชม คลิป สวนพุทธเกษตรหอมดินที่หลังจากที่ฝนตกดูตั้งแต่ด้านหน้า ก่อนอื่นก่อนที่เราจะจบไปให้ดูกล้วยนาคหรือว่ากล้วยทับทิมสยามเครือสวยๆนะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคุณปูนสวัสดีครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ ช่องพุทธเกษตรหอมดิน Channel ด้วยนะครับปูนสวัสดีครับขอบคุณครับที่การติดตามรับชมครับสวัสดีครับ